踊ってるだけで大丈夫。それをそっかそっかって言って、お幸せについてたら何が正義なんかって思う。生意気そうにが無関で、それもいいないいなって思う。テレスコープ越しの感情、乗っかり全部詰め込んだ。踊ってない夜を知らない。踊ってない夜が気に入らない。踊ってない夜を知らない。踊ってない夜が気に入らないよ。気に入らない夜なんてもう僕は知らない。踊ってない夜がない夜なんてとってもとっても退屈です。思ってるだけで行動、汚いと音楽も踊る。ダンスでダンスする現状。
ยังไงเราก็ต้องบูล็อกตามสไตล์ แหมมืออีกละ เราต้องเช็ดตามดัง ทำยังไงไอ้นี่แม่งก็ไม่หายดังสักทีเว้ย พวกมึงยังคิดจะมาขัดขวางคิงบาโลผู้นี้อย่างนั้นเหรอ โอ้เบคอนไม่ช่วยเหี้ยนะมึง ไอ้เหี้ยนี่กูโดนลุมนะเนี่ยโอ้โหสู้กูไม่ได้สักตัว สัตว์แม่งให้ตายเจ้าช่วยในเวลาเริ่มหัวใคร มาดิ สักเตะสักอาเตะ มึงกันกันให้กูหน่อยไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมีโปรนะเว้ย เคิร์ฟ เหี้ยรอบหน่อยวะนะโอ้ยมันโง่จัดเลยไอ้เหี้ย แล้วกูว่าโปรมันยิงบอทเป็นนั่นไง โอ้โหทีมกูนี่แม่งปัญญาอ่อนชิบหายกูว่าอยู่ว่าทำไมแม่งแพ้เขาไปเหี้ยเอ้ย นอกจากฝั่งนู้นมันจะมีโปรที่แบบ ก็นะ ฟัด โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง มึงจะเอาอะไรจากกูอีก มันจะเตะลูกแล้วไปรับเองใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห มันจะวิ่งไปรับเองเหรอวะ ไอ้หนุ่มกูเข้าใจไอ้หนุ่มกูเข้าใจว่ามึงแอคมึงเท่มึงเก่งแต่มึงอย่ามาแอคตอนนี้ได้ไหม เหี้ย นะฮะสองตัวแล้วมันก็ทำมันไม่ได้อะโกกูว่าจะยังพอโอเค ถ้าไม่ติดแล้วแม่งแอคเข้าเส้นก็น่าจะพอโอเคอยู่แหละไอโกเวน แม่งให้ลิ้นอีก รับได้ไหม โอ้ what the fuck ไอ้ควายเอ้ย เศร้ากูท้อ ไม่เข้าใจ ทำไม โอ้ยเฮียลูกกูเบี้ยวเลยสัส หามุมยิงยากชิบหาย โอ้ไอ้เฮียเอ้ย หามุมยิงยากจัดเลยโอ้โห ถ้าไม่ติดแล้วฝั่งมีโปรนะไอ้เหี้ยโดนกูไปนาน เดี๋ยวนะ อ๋อมันมีกูคนเดียว ครับ มันมีจะเสียอยู่แล้วไอ้เหี้ยไปโอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งกลับเข้าไปลองกันสักตั้ง สวย ให้มันได้อย่างงี้เดี๋ยวไอ้หนุ่ม แม่ โอ้ยจะบ้าตายอ้าวคุณเบลครับสวัสดีครับ เออ มันแบบนี้เลยวะ ทำไมมันถึงไปติดลบวะ เอ้ยทำไมแต้มเวลามันถึงไปติดลบวะ โอ้ยเจอทีมงงงี้กูก็ไม่อยากจะเล่นเลยเว้ยเล่นเลยดีเนี่ยอากาศก็หนาวอีกฮะ ไม่แปลกที่เขาจะเงียบเหงา แต่นี่ก็เหงาเกิน เออมันจะมีบ้าตัวไหนมา live ตอน 11 โมง กำหนดเวลา live ไม่เคยมี อืม ไอเกมนี้ผมไม่เอาลงมา live ก็เอามาเป็นคลิปแล้วแหละไอเกมนี้ น่าจะเป็นครั้งต่อไป มีห้องให้เล่นคนเดียวปะวะ Single player bro oh shit ทดสอบ ช่างแม่ง โดย แล้วเกมนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ย ความลึกเอาสุดๆไปเลย ใครกลัวกันไว้น้อง เพราะพี่ไม่กลัว น่าจะต้อง ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นหรอกนะ โอ้ แล้วไงต่อ อ่ะนี่ถึงละ ดูไม่ปลอดภัยชิบหายเลยเว้ย ใช่ไหม ผมไม่ได้คิดไปเองมันไม่ปลอดภัยอย่างแรงเลย น่าจะเฉพาะไอ้นั่นอ่ะ มันน่าจะพยายามกินผมทุกครั้งที่มัน ไม่ดิไม่น่ากินมันน่าจะเหยียบไปผมหายไปเลย ใครมีความรู้หรือคิดว่าผมควรทำอะไรก็แจ้งผมทราบผ่านเมนต์ก็ได้แต่ผมอ่าน หยิบโทรศัพท์มาแล้วอ่านเมนต์ได้ละ ใครมีโอ้ยเชี่ยแล้ววะเฮ้ยเกือบไปละโอ้ยมีพวกนะเว้ย ไม่เอาพวกมาจากไหนวะ แม่งโคตรน่าไว้ใจที่ตายเถอะไอ้น้ำสีเขียวนี่ ตกใจ ไม่รู้สึกอยากได้เพื่อนมาเล่นด้วยแม่งไง ไม่มีใครมา เหี้ยอะไรวะ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ใครมีความรู้อยากคอมเมนต์อะไรช่วยผมหน่อยแล้วกันนะผม ว่ามันเห็นผมละมันเห็นผมละมันเห็นผมแล้วแน่ ใช่ใช่ใช่มันจะแดกหัวกูมันจะแดกหัวกูมันจะแดกหัวกู ชิมันวิ่งไวกว่ามันวิ่งไวกว่า ปิดประตู ไอ้เหี้ยป้อมปืนโอ้ย ผมว่าผมน่าจะรอดละไปดีกว่า แต่เพื่อความแน่ใจปิดประตูไว้ก่อน อะไรวะนะโอ้ยปู ปูยักษ์โอ้โห ชั้นนี้ลงได้หรือมันคือทางเก่า มันคือทางเดิม Jesus Christ what the fuck เกม Social Company แม่งน่ากลัวทุกเกมนึกไงวะ แล้วทำไมกูยังไม่เจอของที่เอาไปขายสักอันเลยวะอ๋อพูดถึงก็เจอเลย กูเจอทีแม่งก็เต็มอีก โอ้ยโอ้ยเหี้ย ตัวไรวะ โอ้โหเพลงแม่งเอาไปเข้าสคูใส่กูอีก ตัวไรวะเจ็ดแม่ม โอ้ยเจ็ดแม่มหมดแล้ว ผมมีความคิดหนึ่งอย่าง ถ้าเกิด ปลาดาวนี่มันน่าจะไม่ได้เดินเพื่อกะฆ่าผมอยู่แล้วเพราะงั้นก็ปล่อยมันไป แล้วก็ไป โอ้ไม่กล้าฆ่ากูดิวะ แอบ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 ปืนด้วย ทำไมเรื่องคนเดียวมาดูยถากรรมชีวิตมันกระจอกขนาดนี้วะ แล้วปืนมันไปไหนอะหรือว่ามันเดินออกไป ไม่รู้เสี่ยงกันไป โอ้ยเจ็บ ผมได้แค่นี้ผมจะพอ ผมได้แค่นี้ผมพอผมไม่โลภมากผมได้มา โอ้ยมันไม่เห็นโว้ย ขอร้องเดินตรงเดินตรงเดินตรงอย่าเดินเลี้ยวนะ ทำโอ้ไอ้ปูฮีอาปล่อยกูปล่อยกูอย่าทำกูอย่าทำกู มีพวกนะเว้ย ว้าทำไมไอ้เชี่ยไอ้นรก ตีมโดนวะเนี่ย เออโดนโดนอยู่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 มึงนะมึงมึงนะมึงว้า ทำไมไง นี่ขนาดโหมด easy เนี่ยโอ้3คนเข้ามาดูนี่เขาเข้ามาดูอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว โดนแน่ตอนเย็นโดนกูแน่จะไปตามเพื่อนมา จะไปตามเพื่อนมาเฮ้ยพวกกูพวกกูมันเอาพวกกูไปด้วยเหรอ แป๊บนึง อ๋อนี่ โอ้โห ซื้อหนังสือแค่นี้และอันเดียวด้วย ไม่คิด Flashlight ราคา ผมรู้สึกว่าผมกระจอกมากเลย โอ้ย ไม่ผมแค่มา live ทำให้สมองตัวเองโล่งก่อนไปนั่งทำงานเฉยๆก็เดี๋ยวผมปิด live ละ เพียบหนึ่ง ยังไงก็ไม่น่าจะมีคนคอมเมนต์อะไรแล้วเนี่ย